ใกล้เข้ามาทุกทีกับบทบาทใหม่ของนักแสดงดาวรุ่งกระแสพุ่งไม่หยุดอย่างฮันโซฮีนางเอกจากซีรีส์รักนี้ห้ามไม่ได้ Nevertheless ที่ฉีกลุคเดิมที่เป็นสาวสวยใส กลายมาเป็นสาวเท่สุดกร้าวใจและเดินเข้าไปสู่สังเวียนแห่งอาชญากรรมในซีรีส์สุดระห่ำส่งท้ายปี Myname ว่าด้วยเรื่องของยุนจีอู หญิงสาวที่ต้องพบชะตากรรมสุดรันทด เมื่อพ่อของเธอถูกฆ่าตายอย่างปริศนา ทำให้เธอต้องยอมแลกทุกอย่างเพื่อหาคำตอบในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ โดยเธอกลายมาเป็นสายของตำรวจและต้องสร้างตัวตนใหม่เพื่อแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้มีอิทธิพลมืด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนตัวตนของเธอไปตลอดกาล โดย Myname ได้ผู้กำกับสายดาร์กอย่างคิมจินมินที่เคยฝากผลงานอย่าง Extra Curricular ซีรีส์วัยรุ่นรสจัดจ้านเสียดสีสังคมเต็มพิกัด ที่จะมาเพิ่มรสชาติให้ Myname เข้มข้นถึงใจคนดูอีกครั้งและยกกำลังด้วยทีมนักแสดงคุณภาพที่เหลือไม่ว่าจะเป็น พัคฮีซุน อันโบฮยอน รวมด้วยนักแสดงรุ่นเก่าอย่างคิมซังโฮที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวการแก้แค้นที่เต็มไปด้วยลูกบ้าของซีนแอคชั่นดราม่าสไตล์เกาหลีที่พร้อมพรากน้ำตาจากคนดูได้เสมอ และเธอคนนี้ฮันโซฮีที่พร้อมจะกลับมาวาดลวดลายทางการแสดงและกระชากใจแฟนๆทั้งไทยและเทศอีกครั้งใน Myname 15 ตุลานี้ในสตรีมมิ่ง Netflix ซึ่งเมื่อซีรีส์ on air เมื่อไหร่นะครับจะรีบมาแชร์ความรู้สึกหลังดูให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนแต่ก่อนจะถึงวันนั้นทุกคนคิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับบทบาทใหม่ของฮันโซฮีอย่าลืมกดถูกใจใส่คอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ